WhiteBearZ。
เมื่อกี้ผมลืมเปิดไมค์ขอโทษที เพื่อนๆที่จะร่วมกิจกรรมแจกไข่15ใบให้มา umbrella นะครับ แล้วก็ save กด save กด save ไม่ไปกด save ตรงนู้นกด save ไว้ แล้วผมจะบอกว่าทำไมถึงต้องกด save <laughs> เร็วเร็ว ข้อแนะนำนะครับใครมีสัตว์เลี้ยงเก็บสัตว์เลี้ยงด้วย กด save และเก็บ สัตว์เลี้ยง กด save และเก็บสัตว์เลี้ยง เดี๋ยวรอ ผู้ร่วมชะตากรรมแป๊บ รอผู้ร่วมชะตากรรมแป๊บผมยังไม่บอกว่าให้ทำอะไรนะ <laughs> มาลดเปอร์ไหมเนี่ย <laughs> ต้องตายแน่ๆ <laughs> กิจกรรมมีอย่างไรครับใครอยากได้ไข่มา มาเร็วสนุกบอกเลย <laughs> กี่คนแล้วเนี่ย1 2เกิน15ยัง เกิน15คนยัง
ใครก็บอกตั้ง เช็คคนเช็คยอด
เกิน15คนยัง
เช็คยอดแล้วก็ตั้งห้อง
อ่ะลองตั้งห้องกันนะ
เช็คยอด ลงมา เข้าห้องเช็คยอด
ไม่เข้าห้องผมก็พอ ไม่เข้าห้องผม เข้าห้องผม ดูที่คนเต็มห้องป่ะ เฮ้ยล้นแล้วเล่นได้โอเคออกทุกคนออก ทุกคนออก
ออก
โอเค ทีนี้กติกาก็คือเราจะไปโดดบันจี้จัมป์กันแล้วถ้าใครทะลุไปเมืองผีอ่ะ ก็คือได้ไข่ <laughs> ไปโดดบันจี้จัมป์ <laughs> ให้ save เพราะว่ามันต้องตายวนตายวนไง เอาเพื่อนๆมา เอามาโดดบันจี้จัมป์ตรงนี้ อ่ะใครโดดแล้วอ่ะให้ไหลไปเลยนะ อย่าเดินขึ้นเดินลงนะโดดแล้วไหลไปเลยโดดแล้วไหลไปเลย เป็นไงบ้าง ทำยังไงดีวะ อย่างนี้แล้วกันนะ ใครโดดบันจี้จัมป์แล้วไหลไปเลยนะ อย่างนี้ ถ้าใครโดดผ่านอ่ะมันจะโผล่ห้องโรงแรมนี้ถูกไหม ไปปล่อยให้ไหลไปเฮ้ยมีคนมาแล้วหนึ่งคน <laughs> เข้าห้องมาเข้าห้องมา ใครมาได้แล้วเข้าห้องมา เข้าห้องไว้ มาแล้วสองมาแล้วสามเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งดิว เข้าให้ครบก่อน เข้า ให้ครบก่อน เดี๋ยวแจกทีเดียว เดี๋ยวเรียกมาแจกทีเดียว โอเคอย่าเพิ่งดิวไม่ต้องรีบดิว4 คนแล้วเร็วเร็วโดดเข้าไป โดดเข้าไปอย่าชุบดิขี้โกง
โทษทำไมมาแล้ว
มาพูดทำไมมา เข้ามาเข้ามา6 คนแล้วโดดบันจี้จัมป์เร็ว
มาแล้วโซลิเปอร์
ใครอะโซลิเปอร์7 คนแล้ว สนุกไหม เล่นกับคุณแบงค์มาทุกกิจกรรมมีไอ้นี่แหละ ที่ได้อยู่ตอบคำถามไม่เคยได้ <laughs> มันโดดกันใหญ่เลย
เอามาอีกคนละ
เฮ้ยมีคนโผล่มาอีกคนแล้ว
เดินมาเดินมา
เดินมาเร็วเดินมาเดินมาเข้าห้อง กิจกรรมโคตรปั่นนะ คูณ200ถึงวันไหนครับหมายถึงคูณ100อ่ะเหรอคูณ100ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ครับ4 วันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์แต่ว่ามันจันทร์เที่ยงนะถึงจันทร์เที่ยง มา8 คนแล้ว เพื่อนยังโดดกันอยู่เลยฝั่งนู้นน่ะ ผมไปจัดจอนู้นให้มันดีๆกว่านั้นหน่อยไหม ให้มันมองเห็นง่ายๆหน่อยตรงนี้มองเห็นไหม คือเราอยากมองเห็นคนที่โดดลงไปอ่ะ เดี๋ยวนะ มองเห็นความทุกข์ทรมานของคนข้างล่างตรงนี้เห็นป่ะ ตรงนี้เห็นอยู่นะ ดูคนทุกข์ทรมาน ประมาณนี้ เราดูคนตกลงไปตายกัน นี่นะ เขาโดดกันลงข้างล่าง <laughs> กี่คนแล้วเนี่ย9 คน 9 คนแล้ว สนุกไหม <laughs> ถามเพื่อนได้เล่น เฮ้ยมีเปิดวาร์ปด้วย <laughs> เข้าวาร์ปได้เข้าวาร์ปได้มาวนมา
คนที่10มาแล้ว
คนที่10มาแล้วใคร
คนที่11มาแล้ว
คนที่11มาแล้ว
เดินมาเข้าห้องเดินมาเข้าห้อง
เข้าห้องครับเข้าห้อง
เดินมาเข้าห้อง
10คนแล้ว โอเคเลยครับกิจกรรมนี้สนุก
อ้าวแล้วคนที่11ไปไหนวะ
<laughs> ไอ้คนที่11อยู่ไหนอะ
เมื่อกี้เหมือนมันเดินเข้ามาสองคนไม่ใช่เหรอ
ไม่มีเหรออีกคนไม่มีเหรอ
ตาฝาดใช่ไหม ตาฝาด
11คนแล้วเอ้ย10คนแล้วอีกเอ้ยเพื่อนตายเพื่อนตายไปเกิดกด save แล้วใช่ไหม เพื่อนไปดูจอตรง umbrella ดิร้องกันอ้า <laughs> ตะโกนกันโหยหวนอ่ะ เหยียบเข้าไปอ้าวไหลไปตามน้ำ เอื้อโดดลงมาแตก <laughs> เฮ้ยอีก5คน เร็วๆอีก5คนได้ไข่1ใบเพียงแค่คุณมาอีกโลกหนึ่งให้ได้โดยการกระโดด ห้ามขี้โกงกด World Ticket มาที่เนฟเฮมแล้ววิ่งขึ้นมานะเว้ยเพราะว่าผมมองอยู่ให้น้องเซฟจับตาดูอยู่ว่าใครนะจะเตะออกห้อง ต้องมาโดยการโดดเท่านั้น อีก5คนนะอีก5คน จะโดดกันมาได้ไหมเนี่ยคนโดดก็เยอะอยู่นะแต่มันมากันไม่ได้อะเพราะอะไรอะ เอ๊ะมากันไม่ได้แฮะ คนที่11มาได้ยัง
ยังไม่เห็น
มันเกี่ยวกับที่เราอยู่ตรงนี้แล้วคนมาไม่ได้หรอไม่เกี่ยวเนอะ
เมื่อกี้ยังมาได้เลย
เมื่อกี้ยังมาได้เลย
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ววิมาแล้ว <laughs> โดดจากจอนู้นมาจอนี้ <laughs> เข้าห้องไว้11แล้ว11แล้ว
เฮ้ยมีแมวแล้วแมว12 แล้ว
มีแมวมีแมวมามีแมวมา12อีก3คนเพื่อน จะหมดแล้วเร็ว <laughs> mechanic เต็มเลยว่ะ กิจกรรมโดดข้ามปี <laughs> โดดบันจี้จัมป์ข้ามปี
โผล่มาแล้วโผล่มาแล้ว
13แล้ว ใครอะ เจเน่เหรอ
สองคนคนสุดท้ายมาแล้ว
14 คนสุดท้ายครบแล้วคุณเชหมดแล้วครบ
คุณเช
ครบแล้ว โอเคทีนี้แจกไข่ทีละคนนะครับ ล่อแม่งเลยครับมาดิวครับทีละคนทีละคน ล่อแม่งเลย โอเค กดซื้อขาย ออกได้ครับ อย่าเพิ่งดิวอย่าเพิ่งดิวเอาตามชื่อ บุษบาบุษบาอยู่ไหน บุษบามาดิว ไม่ถึงเดินมาได้ออกห้องได้ตอนนี้ผมดูชื่ออยู่ บุษบา บุษบาเดินมา โอเค เดี๋ยวผมค่อยๆดิวนะ เมื่อกี้ล่อแม่งเลยได้แล้วนะ บุษบา โอเคแป๊บนึงนะล็อกห้องก่อน แล้วก็ต่อไปเทเลอร์มา มันขึ้นข้างบนสุด คนนี้ครับไทเลอร์เดินมา คนอยู่ในห้องห้ามออกนะออกเสียสิทธิ์นะเว้ย แบล็กซูเมอร์มา แบล็กซูเมอร์ แบล็กซูเมอร์โอเค ทีละคนทีละคน GGT บอกให้เล่นรีเบล แล้วก็ โมมิมิโมมิมิ โมมิมิ คนไหนวะ โมมิมิแมวนะ เหนียนเหนียนต้า เนียนต้าเนียนต้านี่แมวปะ แมวหรือคน เนียนต้า รอเขากระเดกก่อน คนนะ <laughs> เห็นชื่อนึกว่าแมว คุณเช คุณเชก็มาเล่นเหรอเนี่ยคุณเชมา คุณเชอยู่ในดิสใช่ไหม มันโดดยากไหมอะกว่าจะมาได้เนี่ย
อยู่เหรอ ยากดิหลายรอบ โคตรหลายรอบอ่ะตายหลายรอบด้วย
ต่อมาก็ GG อยู่ข้างๆกันเลย GG WP Easy แล้วก็ น้องโนยอม น้องไม่ยอมนะน้องโนยอม พูดทำไมมาพูดทำไม พูดทำไมอยู่นี่ แล้วก็ ลิฟน้อยร้อยล้าน ลิฟน้อยร้อยล้านมา แล้วก็โซริปเปอร์ โซริปเปอร์ โซริปเปอร์อยู่ไหนนี่อยู่นี่ แล้วคนสุดท้ายครับ ZFX ZFX มา โอเคครบ โอเคหมดแล้ว สวัสดีปีใหม่2022ครับ แยกย้ายหมดแล้ว